สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ นักเขียนนิยาย The Skin Collab Paper Bride เซียวฉือ
อันนี้กูอ่านถูกไหมเนี่ย
ตบไปเลย ตบไปเลยไปเลย ตบไปเลย ตบไปเลยเอาไปเลย
ก่อนอื่นเลยสตาร์เดอขอเคลียร์แป๊บหนึ่ง <laughs> กูโดนเก็บเกียนเกี่ยวกับ skin ของน้ำหอมคลิปก่อนหน้านี้นั่นแหละทุกคนคิวบอกไว้ว่าน้องเขาจะลอยเวลายืนนิ่งๆอยู่ในบ้านใช่ไหมจริงๆใน map น้องเขาก็ลอยได้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยคิวเข้าใจผิดเพราะอย่างนี้เลยค่ะทุกคนก็คือตอนนั้นคิวไป test แล้วแบบ น้องเขาก็ไม่ลอยสักทีอะทำยังไงก็ไม่ลอยอะคือไม่รู้จะพูดยังไงละน้องเอ้ยลอยให้พี่ทีน้องก็ไม่ลอยให้ทุกคน <laughs> คิวก็เลยเข้าใจตามนั้นนะคะทุกคนขออภัย อ่ะหลังจากที่คิวไปดูมาแล้วคือเรื่องมันเป็นงี้คืออันนี้มันเป็นที่ห้องซ้อมใช่ไหมทุกคนคิวเจ็บมาแล้วคิวก็กดฮิวตรงนี้เลยอ่ะแล้วคิวก็ยืนนิ่งน้องเขาก็จะไม่ลอยค่ะบางทีก็อาจจะติดแอนิเมชันสัตว์เลี้ยงบ้างอะไรบ้างงี้นะอันนี้สามารถแก้ได้ด้วยการแค่เดินออกจริงๆค่ะทุกคนจริงๆไม่จำเป็นต้องกดน้ำหอมก็ได้แล้วในที่สุดน้องเขาก็จะกลับมาลอย skin เกมผีจริงค่ะทุกคนผีเข้าผีออกและคิวก็ไปเช็คมาแล้วถ้าเราอยากให้เอฟเฟกต์ของน้ำหอมเราถอดผ้าคลุมนะคะเราต้องเล่น skin อื่นเอาดีๆถ้าไม่ใช่คนที่ซื้อมาแล้วลองเล่นนี่คือไม่รู้อ่ะก็ถือว่าไขปริศนาข้อข้องใจจากคลิปที่แล้วนะคะเอาไปดูนักเขียนนิยายกันดีกว่าบอกเลยว่าไม่ใช่คลิปภาคน้ำหอมจะไม่มีเสียงแล้วค่ะเมื่อวาน
สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกและก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง 300,000 คน
ตาเดือเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้างก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอขอบคุณ fan art ทุกคนที่ส่งเข้ามาใน Discord มากเลยนะคะเดี๋ยวลิงก์ของ Discord คิวจะแปะไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะ
ต้องเป็นเซอร์ตัวรหัสนี้ต้องไม่ครบอะ
โอ้ยเพื่อนไม่ครบเลยเหรอว้ายรหัสนี้เพื่อนไม่ครบเพื่อนไม่ครบว้ายไม่คุยด้วยแล้วว้าย
ใช่เพื่อนไม่ครบเลยพี่ทำไงดี จะให้เพื่อนไปครบอะ
นักเขียนนิยายเอ้ยเล่นน้ำหอมสิเอา skin พี่ไปใช้อะน้องสาว
อ๋อ เอ้ย เออได้ได้เลยค่ะ
เอาไปเลยครับที่รัก
อืมเปิดหน้ามานี่ก็จะกลายเป็นเสบียนนะคะ
โอ้โหขอไปร่างตอนสาวนะครับที่รัก <laughs> เดี๋ยวร่างตอนแก่มาเลยครับ
<laughs> เออมันจะเป็นคนแก่นั่นแหละลูกเอ้ย <laughs>
<laughs> เหมยตู่มากเลยครับที่รักรูป
นะคะ
โอ้โหน้ำหอมกี่1 2 3 4 5 5ตัวน้ำหอม
A few minutes later.
คนอื่นชุดไม่แดงผมไม่คุยด้วยหรอครับ
ไม่ชุดแดงเดินไม่ไหวนะคะชุดไม่แดงเดินไม่ไหวเลย
เดินไม่ไหวครับ สักพักเอาชุดเมียมาใส่ <laughs> ไม่ใส่แล้วชุด
<laughs> อะเออคุณแยกชุดผมอะอันเนี้ย
คุณนั่นแหละแยกชุดผมอุ๊ยเกตนะ
คุณนั่นแหละแยกชุดผม
เกตอยู่ตรงกลาง
พี่วูฉางค่ะพี่วูฉาง เอาไม่มีกั้นหน้าต่างซะด้วยพี่ชายคนนี้อ่ะวนเลยละกัน
ที่รักอยู่ไหนครับ
ล่มล่มน้อยกระจายอยู่บ้านเล็กค่ะคุณ
อ๋อโอเคครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจ
อ้าว
ปั่นกับชู้อยู่
เอ้าไหนบอกจะมาช่วย มาช่วยมาช่วย
<laughs> ผมปั่นกับชู้อยู่
วันนี้ร้อนมาก เฮ้ยปากกับใครเฮ้ย
ปั่นกับน้ำหอมนี่แหละครับมันรันจวนเหมือนกันอ้าวอ้าวอ้าวไปกดน้ำหอมอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
คนนั้นอ่ะ
โอ้พี่หนูมองอู้ฉางอยู่พี่
โอ้โหแล้วเขาลากมามันมีคนลากมาหาหรือเปล่า
ใช่แล้วเขา ลากมาหาใช่ค่ะทำไมเขาทำดิฉันอย่างนี้ ตายแล้วตามผิดคนแล้วนะคะดิฉันไม่ได้สีขาวดำนะคะจริง
โอ้ยอย่าทำเมียผม อายา
ๆอ๋อ
อย่าทำเมียผมเข้าไม้เข้าไม้ครับที่รักเข้าไม้ครับ
รักด้วยค่ะ ไปเลยค่ะเต้ของเข้าไปเข้าไปของหวยเศร้าเทียมวันที่เขามาตายคนเจ้า
พูดได้เหรอครับที่รักที่รัก
เออไม่ไปแล้ว
อ้าวที่รัก
แล้วจริงก็เข้ามา แล้วจริงก็เข้ามา น้ำหอมหมดแล้วแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมค่ะ อ้าว
พวกนี่เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งโอ้ได้ครับนะครับ
เห่าพระเจ้าคนในคนขอยละคนไอ้นี่เลยค่ะไอ้เจ้าจิ๋วแต่เจ้านี่แหละค่ะลากมาหาฉันค่ะ
โอ้โหไม่จริงครับ เดี๋ยวมันตามต่อมันตามต่อเดี๋ยวผมซื้อของไปให้นะที่รัก
เออช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเป็นกล่อง
ที่รักมันกลับมาหาผม ว้าว
<laughs> เอ้ยโชคดีนะคะจะไปหากิ๊กดีกว่าโอ๊ยผู้ชายคนนั้นหล่อจังเลย
แย่แล้ว แย่แล้วครับทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมล่ะครับโอ้แย่แล้วเนี่ย
เออผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยอ้าวผู้หญิงนี่ตัวฉันอีกคนนึงสมัยยังสาวๆไปเที่ยวอยู่ใน
โอ้แย่แล้วสมัยยังสาวๆเลยเหรอครับโอ้แย่แล้ว
ที่ ใช่ค่ะสมัยสาวกว่านี้นะคะ
แล้วไงมันมาเอาผมแทนครับเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกันค่ะโอ้สาวตัวฉันค่ะที่การทำการฮิวฉัน
ที่รักว้ายมันไปเอาคนอื่นแล้วมันเอาชู้ที่รักมันไปเอาชู้แทนแล้วครับ ตกใจหมดเลยผู้ชายคนนี้เขาดูหน้าขาวๆ ฮะอะไรนะ ฮะ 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 ที่รักที่รักที่รัก
ที่รักที่รักที่รัก
นาฬิกานาฬิกานาฬิกา เอ้า
เอา ไอ้กระเป๋าจากคุณยายไหนอะ
ผมเอาให้แล้วผมเอาให้แล้วโอ้ยผมโดนให้สองแผลแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะที่รัก
ผมโดนให้คุณสองแผลแล้วเนี่ย
<laughs> ขอบคุณ ค่ะโอ้จะมีโอกาสจะได้ละคุณ
โอ้ยตายแล้ว
มีโอกาสจะได้ละคุณ <laughs>
โดนให้สองแผลแล้วถามว่าไหนโอ้โหน่าจะปิดแล้วแหละเมื่อกี้คือแบบ เหมือนมีมในไอ้กังฟูแพนด้าเลยอะ
เชนวันนี้คือวันคิดของเจ้า
อะไรนะ
อะไร อะไร
อะไร
อะไร ที่รักอยู่ไหนคะ
โอ้โหผมอยู่ไม่ต้องมาหรอกพูดจริงไม่ต้องมาเครื่องนี้จะเสร็จแล้วคุณอยู่แถวนั้นแหละ คุณอยู่แถวนั้นไป
<laughs> ไม่ไป
ไม่ต้องมาหรอกครับไม่ต้องมาหรอก
สวัสดีค่ะ
อยากหาเมียใหม่ละได้เวลาหาเมียใหม่ละทำดีแค่ไหนสุดท้ายเขาก็มองไม่เห็น
เออสวัสดีนะ อะไรนะคะ อื้อหือ
บอกให้สองแผลสุดท้ายเขาก็มองไม่เห็นค่า
เอ้ยแต่ก็กดนาฬิกาที่คุณให้แล้วนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
แต่ผมเห็นดิฉันเห็นคุณอยู่ที่ตู้โทรศัพท์อะ
ผมหาอะไรโกงอยู่
กงกงกงนี่คุณคิดถึงขนาดต้องไปกงเลยเหรอคะ
โกงโกงอยู่ผมโกงโกง ผมเครียดมากตอนนี้เนี่ยว้าย ว้ายเพื่อนว้ายเพิ่งเห็นเพื่อนโอ้ไม่น่าทันแล้วแหละ
เอาใส่ศพหน้าดีกว่า
หิวเพื่อนดีกว่าวะ
กำแพงโลกมนุษย์
เอ้า น้ำหอมคนน้ำหอมทำไม หิวเพื่อนอยู่ดีเธอกดน้ำหอมเฉยเลย
เออ ปุ่มมันเดียวกันนะปุ่มมันเดียวกัน
ใช่เหรอ อีกับวันเนี่ยนะอีกับหนึ่ง
ใช่
เอาไปเลยเพื่อน
มันอยู่ใกล้กันนิ้วมันอ้วนนะนิ้วซ้นนะ
นิ้วซ้นนิ้วซ้นโอเค
นิ้วซ้น้
เฮ ยบิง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  โอ้โหการที่พี่ขาวดำทำอย่างนี้การที่พี่ขาวดำทำอย่างนี้โอ๊ยเจ็บจังเลยแล้วผมเมาด้วย มายา
9999
เอ้าเขาไปไล่คนอื่น
เอ้า
เอา
แล้วน้ำหอมมีคนเขามาจุด
เอา ที่รักที่รักมันมาที่รัก
หลุมไม่ได้อยู่ท้ายเรือ
ผมเสียไฟวิวไปแล้วด้วยเหลือแค่เสียตัวตอนนี้
ทางขึ้นลงเรือไม่มีหลุม
โอเคครับ หลังหินก็ไม่มีที่รักหัวเรือปะเนี่ย
หัวเรือไม่มีค่ะนะคิดว่าน่าจะอยู่
แสดงว่ามีที่เดียวแล้วแหละ
อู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 หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูอูอู
อูอีอาอูอีอา
อาอูอีอา
ใช่ใช่ผมก็ว่างั้นเขาอยู่ที่อูอีอาอูอีอา
อีอา อย่างนั้นนี่เองน่ะคุณจุกได้ทั้งวันแน่เลยจะอะ
อะ ใช่ผมจูได้ทั้งวัน <laughs> เฮ้ยพี่เกิดทางเข้าบ้านสองชั้นว่ะ หลังบ้านมีไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ มระวังนะพี่เขาอาจจะอยู่หลังบ้าน hunter อยู่ใกล้ๆอ่ะ
เออน่ากลัวเดินออกก่อน
โอ้ hunter เอา perk ใหม่ที่ปั่นเครื่องช้ามาด้วย
โอ้ โอ้หลังบ้านหลังบ้านตัวอะไรวะน่ะ โอ้โอ้
มองไม่เห็นอ่ะ
โอ้มีกาลาเทียหนึ่งหลังบ้านตัวอะไรไม่รู้ กาลาเทียไล่เพื่อนแล้วรันอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ตรงม้าหมุนค่ะพี่
โอเคจ้ากำลังไป
เกชาค่ะ
โอเค
เกชากาลาเทีย
พี่มาละมาปั่นเอาตังค์ไม่ใช่อะไร <laughs> ขอปั่นเอาตังค์ด้วยครับ
มาค่ะนึกว่าคุณคิดถึงฉันซะอีกอ่ะ
โอ้คิดถึงสิจะไม่คิดถึงที่รักของผมได้ยังไงกันเล่ามึงอย่าแก่ก็พอเลิกแก่ก่อน
<laughs> ไม่ได้นะฉันแก่ฉันก็กินจุขึ้นนะคุณไม่เห็นเหรอ
ที่รักต้องเลิกแก่ก่อนครับ
โถ่เอ้ยตอนนี้เจ้าไม่ได้แก่แล้วยังเป็นคนสาวอยู่
โอ้โหมันตีนัวๆเลยหลังบ้านน่ะอย่าลากหากันเชียวไอ้คนนึงอยู่หน้าบ้านไอ้คนนึงอยู่หลังบ้านน่ะ hunter
มีคนขี่รถไฟอ่ะ
ใครวะ
รถไฟชานโอเคอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองโอเค
เด็กน้อย
วาร์ปหาเพื่อนละ หาเราหรือเปล่าลูกของเราปะเนี่ยเอาลูกเราที่รักโอ้คุณคลอดตรงนี้เลยเหรอคุณโอ้โห
ไม่ไหวแล้วค่ะฉันทนไม่ไหวแล้วตะกี้มันต้องเบ่ง
โอ้โหเพิ่งแต่งกันไม่ถึง1 ชั่วโมงคลอดลูกแล้วสุดยอดเลยว่ะ
เออใช่ค่ะเป็นปากาศนะคะคุณมองตาฉันเกินไป
โอ้โห เอาลูกผมทำลูกหลุดนะครับ ผมว่าผมทำลูกหลุดตรงนั้นน่ะ
พี่รักแล้วลูกเราล่ะ
ลูกเราหลุดไปอยู่ตรงนั้นแล้วโอ้ที่รักผมรับไม่ได้แล้ว <laughs> ไอเด็กนี่มันดื้อนะ
ทำไมคุณทำอย่างนั้นแล้วลูกเราจะทำยังไงกันเนี่ย
ลูกเรามันดื้อที่รักทำไงได้โอ้โหมัน
โอ้ตายแล้วลูกโตไวมากเลยค่ะเป็นเด็กปสอง
โตไวมากอะ เด็กป.2แกล้งน้องปแกล้งน้องป.1อะไม่ไหวเลยอะที่รัก
ใช่ค่ะเราจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีคะ
ผมขอตั้งชื่อมันว่าไอ้มะขาม น้องมะขามน้องมะขามใช่ลูกสาวลูกสาว
อ๋อลูกสาว โอเคน้องมะขามมาเลยลูกมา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 ลูก
น้องมะขามมาลูกมา มากับน้องแพนด้าซะด้วย
จริงค่ะ
แล้วมันเลือกขี่คอพ่อไม่ได้มันขี่คอแม่มัน
ตีค่ะขี่คอพ่อไปเลยนะคะคุณน่ะต้องดูแลลูกดีๆนะคะ
ได้แน่นอนครับแต่ที่รักผมว่าเราต้องไปปั่นทางนู้นบ้างแล้วอะ ทางนู้นคือแบบ
ใช่เออ
ไม่งั้น
ทางนู้นยังไม่เปิดเลยใช่ไหมคะ
มันจะไปเทกันอยู่ที่เดียวอะครับมันไม่ไหวเอานะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนักมายากลคนนี้
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ เพื่อน
เขาต้องการผม
เราปั่นก่อนนะเราปั่นก่อนเรายังไม่สนใจแล้วเราต้องเอาเครื่องก่อนเพื่อนเรามีคนไปเขาเป็นคนช่วยเยอะแยะแล้ว ลูกของเราก็ไปช่วยเหมือนกัน ค่อยสบายใจหน่อย
โอเค เพื่อนขึ้นได้เพื่อนขึ้นได้สวยอุ้ยทำดีมากลูกพ่อ ขี่คอพ่อไหมลูกเดี๋ยวพ่อหิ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 ว
ไม่เอาอยู่ไกลก็หิวหนูดีกว่าค่ะพ่อ
มา ดีมากว้าย
หลังค่ะพ่อ
อ้าวโดนลูกกู <laughs> ลูก อย่าทำลูกกูอ้าวลืมไปว่าตัวเองมีน้ำหอมไม่รู้กูยืนมองหน้ากูยืนมองหน้าอย่าทำลูกกูอย่าทำลูกกูอย่า
ไปแล้วค่ะสาวน้อย
น้องไปไหนแล้ววะ
เรียบร้อย
น้อง
ไปเที่ยว
ว้ายน้อง
น้องเขาไปเที่ยวหรือยัง
บล็อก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 ขี่คอพ่อนี่แหละ ก็นึกว่ากีชาตามเพื่อนไปที่ไหนได้มันอยู่บนหัวลืมดู
โอ้ลุม
ระวังแล้วกันลูกตรงนี้แหละตรงนี้แหละเดี๋ยวพ่อคลอดตรงนี้พ่อคลอดตรงนี้เดี๋ยวพ่อหิวหนูก่อนพ่อหิวหนูก่อน
เต็มมากตรงนี้แบบเต็มมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาอะไรกันเยอะแยะมาอะไรกันเยอะแยะ
เยอะจริงเยอะจริงเดี๋ยวผมต้องดูแลลูกของเราก่อนที่รักไม่ได้
โอ้โห
A few minutes later.
ไอเด็กโจทย์ไม้เด็กป้าข้างบ้านไม้เด็ก
ได้ยินว่าแถวนี้อยากเด็กอยากกินขนมตุบตับ ขนมตุบตับไม่จ้าขนมตุบตับหรือเปล่า
ตุบตับตุบตับตุบตับ
ตุบตับตุบตับตุบตับ
12 วิเหรออยากซื้อของไปให้มากเลยแป๊บนึงนะ โอ้โหแล้วการละเทียมันอยู่ดิประเด็น4 3 2 1ผมมาแล้วที่รัก
ช่วยเลยค่ะที่รัก
โอ้โหแล้วผมโดน
ที่รักระวังรูปปั้นนะ คุณหมอขอบคุณค่ะ
นี่นะเอ้ยเอาไปเลยอย่ามาทำที่รักผม
ของแซ่บ
ทางลับอยู่ตรงนี้
ขอบคุณนะคะ
มันตามมาอยู่ครับที่รัก
เดี๋ยวเครื่องเสร็จค่ะ เอาไว้วีเกซอยอยู่ตรงนี้อ่ะวีเกซอยอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่มันตามลูกเราอยู่มันตรงนั้นน่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้ตายแล้ว
ผมซื้อของแป๊บนึง
เขาไปตามฉันแล้วคนหนึ่ง
ได้
ซื้อของแบบ
ที่รักจะเอาอะไรอ่ะ
ละสวย
ที่รักอยากได้อะไรไหมอ่ะ
เออกง
กงอ่ะที่รัก
กงกงกงขออนุญาตกงก่อน อืมกงกงกง
ผมซื้อของเตรียมตัวไว้ก่อนเพื่อนปั่นอยู่ตรงไหนอ่ะรู้ไหม
ไม่เห็นเลยฮะพี่ หนูกำลังไปปั่นตรงชั้นสี่
4เหรอพี่อยู่2 เนี่ยมันมีเครื่องแถว1โอ้โห 1กับ2กับ1กับ2เนี่ย3เครื่องติดกันเลย
อุ้ย อุ้ย ใช่ตรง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 มันมีฝั่งนี้อยู่พี่ได้อยู่นะแต่ว่าหนูเจอลูกแล้ว
เนี่ยเครื่องนี้19 20% น่ะ โอ้โหเรา mark ผมอะ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้โล่งนะเขาย้ายโซน war zone แล้ว war zone ไปตกแถวนู้นแทนแล้ว
อย่าชวน
war zone
ปั่นก่อนครับปั่นก่อน พื้นที่เขตอนุรักษ์
อืม ผมกำลังปั่นให้อยู่
โอ้โหแล้วแถวนี้
เอาผมหมดไฟแล้วเนี่ยผมเขียนนิยายเกย์ต่อไม่ได้แล้ว
เห็ด คุณเขียนไม่ไหวแล้วนะคุณควรจะมีไฟตรงนี้นะ
ผมเขียนไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้
ทำไมคุณถึงหมดไฟเร็วจังเลยเนี่ย
ยพี่จะไม่ไหวแล้วไฟพี่หมดแล้วตัวพี่จะแตก 64% สั่งจุดได้นะที่รัก
ได้ค่ะเอาแต่เหลืออีกเครื่องหนึ่งค่ะที่รัก
อุ้ยเขามา
รอแป๊บนึงนะคะ
ที่รักเขามา
เครื่องนั้นจุดเลยค่ะเครื่องนั้นจุดเลย
จุดไม่ได้จุดไม่ได้เขามาไล่ที่ผมกาลาเทียมาไล่ที่ผม
เดี๋ยวฉัน โอเค
โอ๊ะหลังบ้านก็แรงเหมือนกันนะเอาดีๆ
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อุ้ยหลังบ้านก็แรงนะ
ฉันต้องเดินไปเครื่องนั้นใช่ไหมคะรอแป๊บนึง
เดี๋ยวผมลากกาลาเทียออกให้
แป๊บนึงค่ะยังไม่เสร็จเครื่องนี้ยังไม่เสร็จ
หลังบ้านสองเครื่องติดกันนี่คือแบบเสียงดังมากอ่ะ
นี่ค่ะ จริงค่ะ
ผมต้องลากออกวะ
กำลังไปนะคะ
ผมลากออกไม่ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรกำลังไป
โอ้โหเขาไล่ผมอยู่ยังไม่หยุดยั้ง
คุณจุก
ยังไม่หยุดยั้ง
จุกก่อนจุกก่อน
ผมจู้ให้สุดๆแล้วครับที่รักที่สุดของผมแล้ว
พอไหม จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะอะไรนะจะ
จะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอาเลยที่รัก
จะเสร็จแล้ว
เสร็จได้เสร็จเลยที่รักเอา
อันนึงนะคะ
โอ้โหผมจู้ไข่บ้านเชียงมันโอ้โหยังอีกเหรอครับผมจะไม่ไหวแล้ว
ไม่เสร็จ ยัง
พี่จะไม่ไหวแล้วน้อง
นี่มันเครื่อง 99
ว้าวโอ้ยใครร้องครับใครร้องครับ
คุณหรือเปล่า
โอ้ยไม่ใช่ผมโอ้ขอบคุณมากเลยที่รัก
โอ้โอ้โห
โอ้หลังบ้านไม่มีโอ้หลุมอยู่ตรงนู้นนี่หว่าลืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุมอยู่ตรงหัวลำโพง
หัวลำโพงหัวลำโพง โอ้ตังผมเยอะมากเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย ที่รักลากบ้านเราซื้อของ
โดนไล่ค่ะโดนไล
ผมไม่มีไฟวิวอ่ะไม่มีของด้วยตอนนี้
่ เขาโทรศัพท์กุ๊กกูอยู่
รถไฟไม่ได้อยู่2น่าจะอยู่3นะ
จุดได้ค่ะ
ผมแวะซื้อของก่อน
น่าจะนั่งกันไปแล้ว
แวะซื้อของละโอเค
รันไม่น่ารอดรันไม่น่ารอดพี่คิวลาก่อนโลกที่แสนน่าอยู่
รันต้องรอดรันต้องรอดเชื่อใจพี่
ไม่รอดพี่ เราไม่มีของอะไรเล่นแล้วอ่ะตรงเนี้ย โอ้ยแล้วเกชามาเอาไงกับชีวิต
น้ำยา ห้ามเลือด โอ้โหเกชาไปด้วยเหรอชิบหายแล้ว
ใช่ teleport ไปปั่นชั้นหนึ่งชั้นสี่เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
โอเค
มันเฟสสองปะไม่สองก็สุดท้ายแล้วจำไม่ได้
พี่ก็ไม่แน่ใจว่ะ
น่าจะสอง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 
ที่รักผมมาแล้ว
ที่รักค่ะ เขามาแล้วที่รักระวังคุณมันผ่าไปขอบคุณค่ะขอบเจ้าคนในคนขอให้ร่ำขอให้รวยไม่ทำอะไรดีกับชีวิต
ผมบล็อกผมบล็อกผมบล็อก ผมบล็อกให้
ไหนค่ะ
โอ้ที่รักที่รักคนละทางที่รัก มันทางเนี่ย
หนีหนี หนี
คนละทางครับ
หนี
ประตูมีคนเปิดอยู่ไหมเนี่ย ไม่มี
ไม่มี
โอเคค่อยสบายใจหน่อย
ลาบก้อย
ลาบก้อยเลยตอนนี้
ลาบก้อย
แย่แล้วเขามาเอาผมแล้วเนี่ย
คุณโดนแน่
คุณช่วยดูหน่อยว่าประตูตรงไหนมันเปิดแล้วบ้าง
ชานหนึ่งไม่เปิดชานสี่ไม่เปิดเด็กน้อยกำลังเปิดชานหนึ่ง
โอเคเลย
ลูกเรากำลังเปิดอยู่ค่ะที่รักอดใจไว้ก่อน
ได้ครับผมกำลังวิ่งไป
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย จิ้มอยู่จิ้มอยู่จิ้มอยู่เอามือจิ้ม
ว้า วายมันเท
Teleport teleport มา teleport มาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดนโดนโดน
เฮ้ย
เรียบร้อยน้องก็จะกลับสู่สวรรค์นภาลัยนะคะ
ผมโดนแน่ผมไม่เหลือแล้วเหลือแค่เสียตัวตอนเนี้ยอ้าว
แต่คุณคงต้องเสียให้กับเขาแล้วค่ะ
ผมก็ต้องเสียตัวให้คาราเทียคนนี้ ไม่นะ
เรียบร้อยแน่นอนค่ะ
โอ้ยเสียตัวแล้วเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ไปต่อแล้วครอบครัวนี้
เรียบร้อยนะเขาชอบคุณ เขาชอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs> ผมว่าเขาน่าจะชอบผมด้วย
เดี๋ยวเป็นพ่อแม่ลูกเลยตะกี้นี้ฮัลโหล
A few minutes later.
ทำไมเขาติ๊กตอกนานจัง
มันต้องมีคนโหลดนานแล้วแหละโอ้โหพี่เกิดตรงกลางเลยวะ
จริง มันเกิดตรงกลางเหมือนกัน
อุ้ยสวัสดีลูก้าเพื่อนโอ้ปั่นกับลูก้านี่แหละเงินดี
เขาไม่เอาแฮะ เขาไม่เอาคุณหมอ
อ้าว เฮ้ยมันเจอเฮ้ เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
โอเค
โคตรโหดโคตรอันตราย
เรียบร้อย เขาเหลืออะไรนี่เขาเป็นเจ้าสาวของคุณได้ไหมเป็นคะ
โอ้ได้สิครับ โอ้โห
อ่ะเรียบร้อยคุณหมอ
หมอโดนชนหมอโดนชน
รถสิบล้อชนใช่ไหม
สิบล้อชน
คุณจะตกแจ็คเขามาตีตูดรันพอดี นางเพี้ยเลยเคยเมาลั่นบ้างไหมคะแบบเซตปุ่มคลิกซ้ายไว้เรากดซื้อของแล้วก็ลั่นใช้ของเป็น <laughs> เคยเป็น
โอเค หมอต้องหาที่ฮิวแล้วแหละ เดี๋ยว
ใช่เขาไม่เขาแจ็คตามพี่เขา
มีปืนให้เอาปืนไปอีกเอาโถเอ้ยแจ็คมาแล้วพี่ยิงกาเทียไปแล้ว
เก้า ไม่เป็นไรพี่9 มมไม่ทัน
มันไม่ทันอ่ะ
ได้อะ เคยลั่นเหมือนกันก็ชัมบี้
โอ้โห แล้วทำไมต้องพี่
ลั่นลั่นบ่อยมากเลย
แล้วทำไมต้องเป็นพี่อ่ะมีคนตั้งหลายคนเดินมาเอาพี่เฉยเลย โอ๊ยไม่เอาไม่เอามันแวะซื้อของแวะซื้อของเพื่อนมาปั่นกลางแฮะใจเองมันได้
เอาซ้ำ
แต่หัวเรือ
ใจมันได้
น่าจะปลอดภัยก่อนนะเพื่อนกระเทียมแม่เองมาแล้วเพื่อนแม่เองมาแล้วอย่าเพลินอย่าเพลิน
ฉันได้เห็นเด็กๆกันแถวนี้ตะกี้เด็กๆหายไปไหนกันนะ
เดี๋ยวพี่ทำเป็นเหมือนจะปั่นเครื่องนี้แล้วกันแต่จริงๆแล้วเราเอาเครื่องหัวเรือ
หนูกำลังไปเครื่องหัวเรือ
แล้วมันไม่ โอเคกระเทียเขาสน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 เขาซื้อเขาซื้อ
พังเครื่องปะ
ไม่เห็นพังนะ
โอเค
เขาคาราเทเทคาราเท
โอ้ teleport teleport
เท โอเคพี่อยู่เครื่องนี้ต่อ
เปลี่ยนไปเทเทเลเทเลเทเลเชเลเทกี
เทเลย เธอโดนแล้วแหละจริงๆอ่ะเราเอาเครื่องไหนก็ได้ <laughs> ทุกเครื่องเป็นเครื่องหลอก
เออจริงค่ะพี่
พี่ปั่นอยู่5น่าจะใกล้50แล้วอุ๊ยหมอโดนตรงไหนวะ ไปช่วยหมอก่อน
เขายังไม่ปลดเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหมอเอาดีๆหมอเอาดีๆ อุ๊ย
หลุมหัวทางขึ้นลงเรือค่ะพี่คิว อุ้ยโดน
โอเคจ้า
โอ้ยตายแล้วเขากระชากผ้าฉันออกค่ะ
เอ้า แล้วไปโดนหมอแล้วเนี่ย
แจ็คแวน เจ็บแล้วข้ามเร็วขึ้นนะคะ เอานี้แหละ
หมอครับ
แชร์ประดับได้ใน41นะ
ว้ายจุดอย่างนี้เลยโอ้ผมกำลังมาช่วยบล็อกหมออยู่
โอ้ยนั่นเปล่า
<laughs> ตกใจหมดเลยอ่ะเมื่อกี้ใครกรี๊ดครับกระเทยแน่เลยเมื่อกี้เสียงกรี๊ดกระเทยแน่นอนไม่ใช่เสียงผมหรอก
เออ ฉันนึกว่าเสียงคุณซะอีก
ไม่ใช่ครับใครกรี๊ดมันไม่มีประตูทุ่งข้าว 50 แล้วครับประตูทุ่งข้าว50แล้วครับ
ไม่ใช่คุณจริงๆเหรอคะ โอเคค่ะแจ็คมาไม่ใช่คุณแน่ใจนะคะ
เฮ้ย ไม่ใช่ผมไม่ใช่กระเทยผมไม่ใช่กระเทยผมชายแท้ผมชายแท้
โอเค โอ้แต่คุณแต่งนิยายเกย์
โอ้ใช่ครับผมแต่งนิยายเกย์เพื่อหากินครับ ผมจำเป็น
อ๋อ โอเคฉันเข้าใจแล้วค่ะที่คุณพูดมาก็มีเหตุผล
ผมหารายได้จากการแต่งนิยายเกย์และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
<laughs> ใช้ประดับด้วยค่ะ
โอเค
41นะ
เราอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่หัวเรือค่ะพี่หนูมาเปิดหลุม
อ๋อเดี๋ยวพี่ไปหา โอ้ไม่น่าได้ไปหาละ
เอ้ย
ไม่น่าได้ไปหาละ
อ้าว เอ๊ะ ไลฟ์ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับ
ว้าว โอ้ยแจ็ค อุ๊ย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 ไปหลุมดีกว่าอยู่ตรงนี้2ตัวไปหลุมแล้ว
หลุมมาค่ะ
ผมมาหาแล้วครับผมมาหาแล้วครับ
มาหลุมไหมจ้าหลุมด้วยจ้า
มาแล้วครับ เพื่อนคงไม่รู้สินะว่าตรงนี้มันมีโอ้โหพี่มี10,000พี่ไม่ได้ซื้อของอะไรเลย
เออคุณไม่ซื้อของหน่อยเหรอคะ
ผมก็ซื้อของพยายามไปช่วยคนอื่นแล้วแต่เงินผมมาจากไหนเยอะแยะก็ไม่รู้
อุ้ย ดู ดูคนนี้สิเขาถือน้ำหอมฉันอยู่อะค่ะ
ใช่ผมก็มีนะของคุณแต่ผมหมดไปแล้วอะ
อ๋อหมดแล้วเหรอคะน้ำหอมผม
ผมมีสินสอดให้คุณด้วยเนี่ย
โอ้ยจริงเหรอคะโอ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าเขินจังเลยอะค่ะ
ผมเก็บมาเอง ไอ้เต้าบ้าผมไปแล้วครับ <laughs>
มาขัดความรักฉันอย่างนั้นเหรอ
อ๋อโดนแน่ <laughs> โอ้ยนึกว่าต้องหาเมียใหม่ซะแล้วกำลังจะดีใจเลย
เดี๋ยวอะไรนะคะ
โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปดีกว่า
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ